เพราะฉะนั้น ถ้าหากมนุษย์ได้เข้าถึงธรรมภายในถึงพระธรรมกายก็จะมีความสุขที่แท้จริง มีความบริสุทธิ์ของดวงจิต มีความรู้แจ้งในชีวิต รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต จะรู้จักแบ่งปันกัน ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ก็จะได้มาแบ่งปันกันฉันญาติฉันพี่น้องกัน การทะเลาะเบาะแว้งมันก็จะหมดไป โลกไม่จำเป็นจะต้องมีทหารไม่จำเป็นต้องมีตำรวจ แต่หากว่า มนุษย์ทุกคนในโลก มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรม ถ้าหากเราจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ อยู่ในอุดมคติหรือเหลือวิสัยที่จะเป็นจริง หลวงพ่อว่า มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ในตัวของทุกๆคนในโลก นรกสวรรค์อยู่ที่ศูนย์กลางกายตรงนั้นแหละ เป้าหมายชีวิต หรืออะไรก็อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ให้ลงมือทำจริง ให้ถูกวิธีและต่อเนื่องเราก็จะได้พบของจริงของจัง ชีวิตนี้มันจะได้มีความหมายดีกว่าเดิม นี่คือความตั้งใจจริงของหลวงพ่อเพราะฉะนั้นใครที่เขาเข้าใจไม่ถูกต้องมีโอกาสก็ไปอธิบายให้เขาฟัง ช่วยกันอธิบายกันไป จากปากคนหนึ่งก็ไปถึงอีกคนหนึ่ง เพราะตอนนี้ลูกก็เป็นผู้นำบุญเป็นยอดกัลยาณมิตรกันแล้ว ให้ทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้อง ปฏิบัติทำให้มันมีประสบการณ์ภายในให้มันได้ซะก่อน พอได้แล้วถ้อยคำของเราเวลาจะพูดไปมันก็มีพลัง พอเราพูดด้วยความมั่นใจ ในสิ่งที่เราได้เข้าถึงจริงจัง หลวงพ่อนะพูดอย่างนี้มา ตั้งแต่ก่อนบวช จนกระทั่งบวชมา ได้สามสิบพรรษาจะขึ้นพรรษาที่สามสิบเอ็ดเนี่ย บวชเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาปีหนึ่งสอง จะพรรษาที่สามสิบเอ็ด แต่ว่า ได้พูดเรื่องนี้มาก่อนนะเพราะว่าปฏิบัติมาก่อนที่จะมาบวช หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านก็สอน และท่านก็พิมพ์เป็นตำรับตำราก็มี เยอะแยะไปหมดเลย หลวงพ่อก็ชวนเขามานั่งแล้วก็สอนตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านสอนกันมา ส่วนการรู้เห็นก็เป็นปัจจตัง ถ้าหลวงพ่อเข้าถึงหลวงพ่อก็เห็นของหลวงพ่อ แล้วก็ชวนกันมาอย่างนี้ตั้ง ก่อนบวชจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ย คนที่จะบอกได้ว่าอวดเนี่ยหมายถึงเป็นผู้ที่ บรรลุแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระอรหันต์ ถามว่านั่งแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างงู้นหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นไหม หรือว่า เราไปอวดอ้างอะไรไม่ต่างๆเหล่านั้นนะ แต่คนไม่รู้นี่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็พูดเลื่อยเปื่อย มีอารมณ์สนุก ขยันจะมาล้อหลวงพ่อเล่นอย่างนั้นน่ะ ถ้าจะให้หายสงสัยว่าอวดหรือไม่อวดลงมือปฏิบัตินะ มันมีจริงไหมล่ะ ว่าดวงธรรมก็ดีแสงสว่างภายในก็ดีกายภายใน กายมนุษย์กายทิพย์พรหมโลกพรหมกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต กายธรรมนะกายธรรมมีจริงหรือเปล่า นิพพานมีจริงไหม ลงมือปฏิบัติแค่นั้นมันก็จะจบเรื่องกันไป ไม่ต้องมา กล่าวอะไรต่ออะไรมาล้อเล่นหลวงพ่ออย่างนั้นอย่าทำไปเล่นๆกันไปมันเป็นเรื่องของชีวิตทีเดียว ถ้าเราปฏิบัติแล้ว ได้เข้าถึง เราก็มีความสุขของเราเป็นปัจจัตตัง อย่าให้วันเวลามันผ่านไปเลย ลงมือปฏิบัติทำพูดกันไปพูดกันมามันก็ไม่มีประโยชน์ เขาตั้ง ให้หลวงพ่อตั้งสามอย่างอวดอุตริมั่ง เกี่ยวกับเรื่องที่ดินมั่ง เรื่องที่ดินนี่ถ้าถามว่าอยากได้ไหมที่นะอยากนะ เอามาทำไม เอามาซื้อมาขาย เอาไปจำนองจำนำหรือไปค้ำประกันใครหรือเปล่า เปล่าเลย ที่อยากได้ ก็เพราะว่า จะให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของหมู่บ้าน เพราะบางคนก็ไม่สะดวกมาวัด จะมาบ่อยๆก็ลำบากนานๆมาทีละได้ปีละสักสามครั้ง มาฆวิสาขกฐินมาได้ แต่จะมาบ่อยๆก็ลำบากก็จะได้อาศัยที่นั้นน่ะปฏิบัติธรรม อยากได้ทุกหมู่บ้านที่นี้ถ้าทุกหมู่บ้านมีที่ปฏิบัติธรรม และเขามาปฏิบัติธรรม แล้วเขาเข้าถึงธรรมถึงพระธรรมกาย อะไรมันจะเกิดขึ้น โจรหรือ ขโมยหรือ หรือว่าคนดีเกิดขึ้นในสังคม อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิด นั่นคือความอยากได้นะ ทีนี้ มีคนเอาที่นะมาถวายหลวงพ่อ แล้วเขาก็บอกวัตถุประสงค์ บอกเสร็จหลวงพ่อก็ทำตามที่เขาบอกก็อยากให้เป็นยังไงเราก็ตามใจเขา ได้รับมาแล้วเนี่ยก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาไปดูแล หมายความผู้รับผิดชอบของหมู่คณะ เขามีคณะกรรมการเขาไปดูแล แล้วหลวงพ่อก็หมดหน้าที่กันไป ไม่ได้ติดอกติดใจในที่เหล่านั้นเลย ก็คิดว่าสักวันหนึ่ง เมื่อเรา มีทีม และมีทุน เราก็จะนำที่เหล่านั้น มาทำสิ่งที่ ตรงนั้นให้มันเกิดประโยชน์สำหรับไปเผยแผ่ธรรมะก็แค่นั้นเอง ไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องซับซ้อนอะไร แต่ต่อมา เขารู้สึกกังวลกับการที่หลวงพ่อ ได้รับที่เหล่านี้อยากได้ ให้เอาเข้าวัด ก็วัดก็ดีหลวงพ่อก็ไม่ได้ขัดข้อง ก็เซ็นให้ตอนนี้เซ็นไปแล้ว แต่เซ็นไปแล้วปัญหามันไม่หมด จะจับหลวงพ่อเนี่ย จะปลดออกจากเจ้าอาวาส ไม่ได้ปลดองค์เดียวปลดทั้งทีมเลยหมู่คณะ ที่ร่วมสร้างวัดกันมา ตั้ง ยี่สิบเก้าปีจะปลดออกหมดเลย และยังไม่พอ ยังจะจับสึกกันอีก สึกยังไม่พอเอาติดคุกติดตารางอีก ตอนนี้หลวงพ่อไปหาหนังสือเขาเขียนคำว่าคุกนะเอามาศึกษาดู เผื่อว่าได้ไปใช้บริการเราก็จะได้ ทำตัวได้ถูกต้อง ก็เอามาศึกษากันเอาไว้ดู และมันยังไม่พอนะ สิ่งที่ ออกกฎมาไม่ใช่ใช้บังคับหลวงพ่ออย่างเดียว มันใช้บังคับสังฆมณฑล ทุกวัดก็จะพลอยเดือดร้อน ใครบวชเป็นพระ ระหว่างเป็นพระ มีสมบัติอย่างนี้เข้าแล้วก็ต้องโอนหมด โดยลำพังเงื่อนไขหลวงพ่อไม่มีปัญหาโอนก็ไปเลยอยากได้ก็เอาไปไม่ติดใจแต่บางวัดไม่อย่างนั้น หลายๆท่านมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะ ท่านบอกว่า บวชได้เป็นพระสักสิบพรรษา โยมแม่ ก็เข้ามาหาบอกว่า จะเอาที่เนี่ย มาถวาย แต่ไม่ให้วัดนะ ให้ท่าน ถามว่าโยมแม่ทำไมไม่ถวายวัดล่ะ ไม่เอา ถวายท่านนั่นแหละเมื่อบวชต่อมาท่านก็ได้ทำงานพระศาสนาก็ใช้ที่ผืนนี้แหละ เอาเข้าไปจำนองมั่ง แล้วเอาเงินนั้นนะมาจ่ายเป็นเงินเดือน ของครูบาอาจารย์สำหรับมาสั่งสอนพระเณร พอญาติโยมมันก็มาถวายก็ไปถ่ายถอนกลับมาเอาเข้าเอาออกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะที่วัดท่านน่ะเปิดเป็น บาลีปริยัติสามัญมีสอนทางโลกด้วยทางธรรมด้วย ทางรัฐบาลก็กว่าจะให้งบมาก็ นานๆทีหนึ่ง ทั้งค่าครูค่าอาหารค่าอะไรต่างๆท่านต้องหากันเองนั่นแหละมันลำบากก็ได้ที่พื้นนั้น ได้ทำประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นอย่างนี้จำนวนมากที่หลายวัด ถ้าบังคับหลวงพ่อเนี่ยให้โอนให้ แล้วไปกระทบสังฆมณฑลอันนี้ เป็นสิ่งที่ หลวงพ่อฟังดูแล้วเนี่ยใจมันสลดหดหู่ ทีนี้ถ้า ไม่บังคับสังฆมณฑล จะมาขยันใช่บังคับเฉพาะหลวงพ่อเพราะรักหลวงพ่อมากเอากับหลวงพ่อคนเดียวแหละ มันก็แปลก กฎหมายออกมา ใช้บังคับกับคนเดียว มันก็ไปแย้งกฎหมายรัฐธรรมนูญ และยังไปแย้งกฎหมายแพ่ง เขาบอกว่าพระ มีที่ดิน ส่วนตัวได้ มันแย้งกันไปแย้งกันมา ถ้าจะใช้บังคับหลวงพ่อมันก็ต้องไปแก้กฎหมายแพ่งแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างนั้นจึงจะได้เขาว่ากันอย่างนั้นนะ